นายบุญส่งทัพชายุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าจากการให้ประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสเร่งจ่ายเงินเยียวยาทายาทผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการที่เสียชีวิตสองรายประกอบด้วยนายฮาฟิดอับดุลเลาะห์เป็นลูกจ้างตำแหน่งช่างเชื่อมได้รับค่าจ้างวันละห้าร้อยบาททายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินค่าทำศพจำนวน ห้าหมื่น บาทและค่าทดแทนร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างเป็นระยะเวลาสิบปีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทและนายธนวุฒิคุมแสงเป็นลูกจ้างตำแหน่งช่างเชื่อมได้รับค่าจ้างวันละสามร้อยห้าสิบบาททายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับค่าทำศพจำนวน ห้าหมื่น บาทและค่าทดแทนร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างเป็นระยะเวลาสิบปีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสจะเร่งจ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ทายาทผู้มีสิทธิ์โดยเร็วต่อไปเช่นเดียวกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมราชทัณฑ์ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายบริเวณตลาดมูโนะรวมทั้งซ่อมแซมและตรวจเช็คระบบสายไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนส่วนความช่วยเหลืออื่นๆทุกภาคส่วนยังร่วมกันทำความสะอาดขนย้ายเศษวัสดุที่ได้รับความเสียหายออกจากพื้นที่และเป็นจิตอาสานำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยอีกด้วยด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียและอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ในการจัดเก็บพลุประทัดดอกไม้เพลิงในที่ชุมชนโดยเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกและมองว่าหลังจากการฟื้นฟูพื้นที่แล้วการท่องเที่ยวจะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ประชาชนในพื้นที่
ปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากโควิด สิบเก้า ผ่านไปเนี่ยขณะนี้มีนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านจากประเทศมาเลเซียเดินทางผ่านที่ด่านโกลกเข้ามาต่อสัปดาห์ก็หลายหมื่นคนก็คิดว่าการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของอำเภอโกลกน่าจะฟื้นฟูกลับมาแล้วของในจังหวัดนราธิวาสก็น่าจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแต่ผมมั่นใจนะครับว่าสิ่งต่างๆที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ช่วยกันแล้วก็ทำการจัดกิจกรรมก็จะมีการเชิญชวนให้เพื่อนๆจากประเทศมาเลเซียและเพื่อนๆคนไทยอีกหลายๆจังหวัดในประเทศไทยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาสแล้วก็จะเชิญชวนเพื่อนๆในประเทศต่างๆอีกหลายๆประเทศเพื่อเข้ามาท่องเที่ยว
ขณะที่จังหวัดต่างๆเร่งตรวจสอบโกดังเก็บดอกไม้เพลิงในพื้นที่ป้องกันปราบปรามไม่ให้มีการลักลอบขายดอกไม้เพลิงพลุตะไลประทัดโดยผิดกฎหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนควบคู่กันไปศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน